อะค่ะ เออ ไม่ฟังเราไม่ค่อยเข้าใจประโยคที่ว่าทำสมาธิอะค่ะ <laughs> ไม่ค่อยกระจ่างตรงนั้นว่าสมาธิทำไม่ได้คือยังไงอะค่ะ
ถ้าไม่รู้จักสมาธิทำสมาธิได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะ
คำถามนะครับก็คือ เป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะ หรือเป็นชาวพุทธเพราะได้ฟังธรรมะแล้วเข้าใจครับ เป็นชาวพุทธ นะครับความเป็นชาวพุทธนี่ครับเป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะหรือฟังธรรมะเข้าใจแล้วจึงเป็นชาวพุทธครับ
ก็สำหรับความเข้าใจนะคะอุทุมพรก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะค่ะ
ที่จะไปทำอะไรผิดถ้าเข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจแม้พระพุทธเจ้ายังอยู่ก็มีผู้ไม่เข้าใจแล้วสอนผิดเนี่ยฮะ ที่เป็นสำนักใหญ่ๆเนี่ย6สำนัก คิดดูแล้วกันฮะว่าขณะพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย พวกเหล่านี้ก็สอนให้คนไปทำอะไรผิดๆตามความเห็นเขาแล้วคนก็ยังเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นจะเชื่อใครฟังใครนะครับก็ต้องไตร่ตรองตามเหตุตามผลว่าขณะนี้มีความจริงไหมสอนอะไรทั้งหมดเลยให้ไปทำโน่นให้ไปทำนี่ก็ค้านกับอนัตตาแล้วเข้าใจความจริงที่ปรากฏขณะนี้ไหม
องค์ตรัสแล้วทรงแสดงความจริงถึงที่สุดว่าขณะนั้นนะคะสภาพธรรมะที่ตั้งมั่นในอารมณ์มี แต่ไม่ใช่จิตแต่เกิดกับจิตทุกขณะทำให้จิตแต่ละหนึ่งขณะรู้สิ่งที่ปรากฏเพียงทีละหนึ่งจนกระทั่งตั้งมั่นบ่อยๆในอารมณ์เดียวลักษณะของความตั้งมั่นปรากฏ มากจึงใช้คำว่าสมาธิ พอจะรู้จักธรรมะไหมคะ
พอทราบ
สมาธิมีต้องเป็นธรรมะมีจริงนะคะแต่ไม่ใช่เราแต่เป็นสภาพรู้ซึ่งเกิดกับจิตทุกประเภทและตั้งมั่นในสิ่งที่ปรากฏทีละหนึ่งทำให้จิตสามารถรู้เฉพาะสิ่งที่ปรากฏเพียงสิ่งเดียวทีละหนึ่งทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำสมาธิได้ไหม ผู้ศึกษาเพื่อเข้าใจธรรมะค่ะ ไม่ใช่ว่าผู้ศึกษาแล้วจะไปทำ เพราะฉะนั้นต้องตรงจริงๆนะคะถ้ากล่าวว่าเป็นผู้ศึกษาใหม่หมายความว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยเข้าใจมากพอหรือยังถ้ายังก็คือเพื่อเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยให้มากยิ่ง
ท่านอาจารย์สุจินต์ว่า ในฐานะที่เป็นผู้ฟังผู้ศึกษาใหม่ ขอถามว่าจำเป็นต้องนั่งสมาธิและเดินจงกรมหรือไม่ เพราะเห็นเพื่อนๆพากันไปนั่งพากันไปเดินอยู่เป็นจำนวนมากกราบเรียนท่านอาจารย์
แต่ถ้าไม่เข้าใจและพระธรรมคลาดเคลื่อนก็คือไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพระธรรมหรือพระไตรปิฎกนะคะซึ่งสืบต่อกันมาจนกระทั่งถึงขณะนี้ก็ยังสามารถที่จะศึกษาพิจารณานะคะจนกระทั่งเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแต่ถ้าไม่มีการศึกษาไม่มีความเข้าใจก็คืออันตรธาน
หลายท่านคงเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการศึกษาพระธรรม แล้วมีความต้องการที่จะรักษาพระธรรมไว้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกท่านต้องศึกษาพระธรรมที่ทรงแสดงโดยละเอียดเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกในธรรมะที่ทรงแสดงนั่นเอง ยัง
จริงๆแล้ว ทุกยุคทุกสมัยก็มีความเห็นผิด ซึ่ง ในสมัยพุทธกาลก็มีผู้ที่มีความเห็นผิด ซึ่งเป็นเจ้าลัทธิมากมายนะครับ ซึ่งการกระจายความเห็นผิดนั้น ก็อ่านพบในข้อความในอรรถกถาของอายาจนสูตรนะครับ ก็มีข้อความบอกว่าการเผยแพร่ความเห็นผิดนั้น เปรียบเหมือนกับการกระจายหนาม และเปรียบเหมือนกับการหว่านยาพิษ ซึ่งเป็นอันตรายมากเลยครับ ทีนี้พอมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลก พระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมะ แล้วก็ทรงแสดงธรรมะ เกื้อกูลอนุเคราะห์ให้สัตว์โลกนั้นได้เข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง ซึ่งผู้ศึกษาเท่านั้นที่จะเข้าใจธรรมะ ที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้
พระพุทธศาสนาจะตั้งมั่นนะคะตราบเท่าที่มีผู้ที่เข้าใจพระธรรม
ประโยชน์จากพระธรรมคำสอนหรือว่าพระพุทธศาสนาด้วยการเข้าใจศึกษาไตร่ตรองฟังธรรมสนทนาธรรมศึกษาข้อความต่างๆเหล่านี้นะครับ ทีละเล็กทีละน้อยสะสมความเข้าใจไปเป็นปกติเหมือนในสมัยพุทธกาลนะฮะ ไม่ว่าจะมีข้าราชการนะฮะในสมัยโน้นก็เหมือนเราเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสภาพ สังคมในแต่ละยุคแต่ไม่ต่างกันจริงๆนะฮะก็ยังมี ผู้ปกครองประเทศจะเป็นกษัตริย์เป็นเสนาบดีนะครับเป็นพ่อค้านะฮะหรือว่าเป็นคนยากไร้เป็นคนที่ไม่มีเงินไม่มีทองเลยเนี่ยแต่เขาสะสมมาเขาก็ศึกษาธรรมะก็เข้าใจธรรมะได้ก็ไม่มีการที่จะไปทำอะไรผิดถ้าเข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจแม้พระพุทธเจ้ายังอยู่ก็มีผู้ไม่เข้าใจแล้วสอนผิดเนี่ยฮะ ที่เป็นสำนักใหญ่ๆเนี่ย6สำนัก คิดดูแล้วกันฮะว่าขณะพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย พวกเหล่านี้ก็สอนให้คนไปทำอะไรผิดๆตามความเห็นเขาแล้วคนก็ยังเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นจะเชื่อใครฟังใครนะครับก็ต้องไตร่ตรองตามเหตุตามผลว่าขณะนี้มีความจริงไหมสอนอะไรทั้งหมดเลยให้ไปทำโน่นให้ไปทำนี่ก็ค้านกับอนัตตาแล้วเข้าใจความจริงที่ปรากฏขณะนี้ไหมว่าเป็นความจริงแต่ละอย่างแต่ละอย่างซึ่งใช้คำก็คือเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นะครับที่รู้ได้ยากละเอียดลึกซึ้ง ลึกซึ้งเพราะเห็นได้ยากมีอยู่ ตอนนี้มีเห็นเนี่ยไหนใครไม่เห็นบ้างตาไม่บอดมีเห็น มีได้ยินเป็นจริงนะครับแต่ไม่ได้รู้ในความเป็นธรรมะของเห็นได้ยินนั้นแล้วรู้ละเอียดขึ้นว่าเกิดแล้วดับไม่เหลือแล้วสภาพธรรมะอื่นก็เกิดอันนี้ก็ต้องเป็นความละเอียดลึกซึ้งที่ค่อยๆศึกษาไปฮะจึงจะเป็นชาวพุทธผู้มีปัญญา
เข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นกับคำว่าชาวพุทธนะครับ คำถามนะครับก็คือ เป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะหรือเป็นชาวพุทธเพราะได้ฟังธรรมะแล้วเข้าใจครับ เป็นชาวพุทธ นะครับความเป็นชาวพุทธนี่ครับเป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะหรือฟังธรรมะเข้าใจแล้วจึงเป็นชาวพุทธครับ
ก็สำหรับความเข้าใจนะคะอุทุมพรก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะค่ะ
ถ้าเกิดมานะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นพุทธแล้วเราก็ อยู่ในทะเบียนบ้านก็ลงว่าศาสนาพุทธอย่างเนี้ยเป็นชาวพุทธไหม พุทธคืออะไรฮะพุทธ
น่าจะเป็นค่ะ
ชาวพุทธจริงๆไหมนะฮะเอาแบบความพุทธเป็นพุทธโดยสภาวะ นะโดยสภาพจริงๆไหม พุทธะเนี่ยคืออะไรฮะอาจารย์คำปัด
ครับพุทธะก็คือผู้ที่มีปัญญาผู้ที่ตรัสรู้สิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงนะครับพุทธะในที่นี้นะครับมุ่งหมายถึงพุทธะสูงสุดก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายซึ่งไม่มีบุคคลใดที่จะเสมอเหมือนพระองค์เลยครับ ตกลงเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
จริงๆต้อง เข้าใจความหมายของชาวพุทธก่อน
อืม
นะครับว่าคือใครนะครับ
ค่ะ
ชาวพุทธก็คือผู้ที่เข้าใจในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือความหมายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ฟังคำของพระองค์เลยเนี่ยครับ
ค่ะ
จะเข้าใจไหม ไม่มีทางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจากคำถามที่ได้ถามให้ได้คิดเนี่ยครับก็
ค่ะ
น่าจะพิจารณาได้ใช่ไหมครับว่าการเป็นชาวพุทธเนี่ยเป็นเพราะได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วก็มีความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ก็นะคะสำหรับคำถามนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับคำตอบที่ ได้มีการรวบรวมถามมานะคะสำหรับคำถามต่อไปนะคะชาวพุทธจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้อย่างไรค่ะ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวพุทธ เกิดมาแล้วเป็นชาวไหน นะคะ นอกจากเป็นคนไทยก็ยังมีแต่ละศาสนาที่จะบอกว่าเขาเป็น ผู้ที่นับถือศาสนาอะไร เพราะฉะนั้นเกิดมาเป็นชาวพุทธ เพราะว่าประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็คนไทยก็ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่บอกว่านับถือพระพุทธศาสนา ก็บอกว่าเป็นชาวพุทธ แต่ไม่ใช่พุทธบริษัท พุทธบริษัทมีสี่ ภิกษุ ภิกษุณีในครั้งอดีต อุบาสก อุบาสิกา คือใคร บริษัทคือหมู่ชนใช่ไหมคะ ที่รวมกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพุทธบริษัทก็หมู่ชนที่รวมกัน ที่เคารพ ในพระรัตนตรัย แต่ว่าไม่ใช่เพียงแต่กล่าวคำว่าขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แต่ไม่รู้ว่าพึ่งอะไร และจะพึ่งได้อย่างไร นั่นเป็นแต่เพียงคำซึ่งไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ว่านับถือพระรัตนตรัยแล้วจะทำยังไง ถ้าไม่เข้าใจธรรมะ นับถือหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ เกิดมาก็ต้องเป็นชาวหนึ่งชาวใดแหละนะคะ จะเป็นชาวพุทธชาวคริสต์หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าเป็นพุทธบริษัท ต้องคือผู้ที่นั่งใกล้พระศาสนา หมายความว่าไม่ห่างเหินนะคะ แล้วก็ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าตราบใดยังไม่ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่เข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นผู้ที่นั่งใกล้หรือก็ห่างไกลไป เพราะฉะนั้นในครั้งโน้นนะคะ ชาวบ้านชาวเมือง สาวัตถี ที่ได้มาฟังพระธรรม มีความเข้าใจถูกต้องนะคะ ก็เป็นพุทธบริษัท ถ้าไม่ได้บวชก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นก็มีคำเพิ่มเติมว่าผู้ที่นั่งใกล้พระศาสนา ด้วยเหตุนี้นะคะ พุทธบริษัทที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย เพราะได้มีความเคารพ และมีความเข้าใจในธรรมะ จึงกล่าวคำว่าขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ขอถึงด้วยความจริงใจ ด้วยความเข้าใจถูกต้องนะคะ เห็นคุณค่า รู้ว่าไม่มีสิ่งใดจะพึ่งได้เลย นอกจาก พระรัตนตรัย ซึ่งทำให้สามารถที่จะเข้าใจความจริงนะคะ พึ่งได้ในสังสารวัฏไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวด้วย ด้วยเหตุนี้นะคะ คนที่ฟังธรรมะเข้าใจแล้ว ก็เป็นผู้ที่กล่าวคำนี้ ไม่มีใครไปบังคับให้กล่าวเลยนะคะ แต่กล่าวด้วยความจริงใจว่าขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เพราะได้ฟังคำที่ทำให้สามารถเข้าใจธรรมะได้ ด้วยเหตุนี้ก็คงจะเข้าใจว่าพุทธบริษัทหมายความถึงผู้ที่ได้ฟังธรรมะ แล้วก็ เข้าใจประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ จึงไม่มีที่พึ่งอื่นนอกจากพระรัตนตรัย แล้วจะพึ่งได้อย่างไรคำถามใช่ไหมคะ มีพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็น พุทธรัตนะ ประเสริฐยิ่งกว่าอย่างอื่นใดนะมีพระธรรมที่เป็น ธรรมะที่จะนำไปสู่การเข้าใจสภาพธรรมะจนรู้แจ้งความเป็นจริงพ้นจากความเป็นผู้ไม่รู้ปุถุชนหนาแน่นด้วยความไม่รู้สู่ความเป็นผู้ที่ได้รู้ความจริงอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคล ธรรมะที่นำไปสู่ความเห็นถูกความเข้าใจถูกจนถึงสามารถที่จะดับกิเลสได้เป็นพระอริยบุคคลตามลำดับเป็นธรรมรัตนะไม่ใช่อกุศลธรรมนะคะแต่ต้องเป็นธรรมะที่มีค่าที่สามารถจะทำให้คนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสเนี่ยสามารถที่จะดับกิเลสได้ไม่เกิดอีกเลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะคะก็ถึงความเป็นสังฆรัตนะ สังฆะคือหมู่คณะของบุคคลซึ่งเป็นอริยะไม่ได้หมายความถึงภิกษุปุถุชน หรือว่า ภิกษุที่สมมุตินะคะแต่ว่าหมายความถึงผู้ที่ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมซึ่งเป็นภิกษุก็ได้เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาก็ได้เพราะว่าความเป็นอริยะบุคคลเป็นด้วยปัญญาไม่ใช่โดยการที่ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายเพราะฉะนั้นหมู่ของบุคคลซึ่งเป็นรัตนะนะคะก็คือพระอริยะบุคคลซึ่งเป็นทั้งภิกษุหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาเพราะฉะนั้นเมื่อขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไม่ฟังธรรมะเลย จะเป็นที่พึ่งได้ไหม แต่คนที่ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะคะไม่ฟังคำของคนอื่น รู้ว่าคำของคนอื่นเนี่ยไม่ใช่คำที่ทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมี ไม่ว่าใครทั้งนั้นไม่ได้กล่าวถึงสิ่งที่กำลังมีให้เข้าใจแต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะซึ่งมีจริงในขณะนี้เดี๋ยวนี้ทุกกาลสมัยให้เข้าใจถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นขอถึงพระรัตนตรัยคือขอถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งโดยฟังคำของพระองค์ ซึ่งเป็น ธรรมรัตนะเป็นที่พึ่งนะคะจนกว่าจะถึงความเป็นสังฆรัตนะคือสามารถที่จะรู้ความจริงตรงตามที่ได้
โดยตรงเลยนะฮะ นิสิตปัจจุบันนี้ก็ได้รับประโยชน์ตั้งแต่เป็นนิสิตก็จะดีนะ
จริงๆแล้วอะอันนี้เป็นสงสัยส่วนตัวเฉยๆอะค่ะเออ ไม่ฟังเราไม่ค่อยเข้าใจประโยคที่ว่าทำสมาธิอะค่ะ <laughs> ไม่ค่อยกระจ่างตรงนั้นว่าสมาธิทำไม่ได้คือยังไงอะค่ะ
ถ้าไม่รู้จักสมาธิทำสมาธิได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักสมาธิใช่ไหมคะ ถ้ารู้จักสมาธิว่าคืออะไรแล้วทำได้ไหม เห็นไหมคะ เราต้องฟังตั้งแต่ต้นนะคะคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เปลี่ยน ไม่ว่าในกาลสมัยใดทั้งสิ้นนะคะคำจริงถึงที่สุดเปลี่ยนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสมาธิคืออะไร ไม่ใช่สอนให้เราไม่รู้แล้วทำแล้วอยากได้แล้วอยากทำแต่ต้องให้เข้าใจจริงๆว่านะคะ สมาธิมีไหม จริงหรือเปล่า แล้วคืออะไร แล้วเป็นเราหรือเปล่า หรือว่าเป็นสมาธิ ทุกคำเนี่ยค่ะต้องไตร่ตรองลึกลงไปจนถึงที่สุดว่าสมาธิคืออะไร ก่อนที่มีใครบอกให้ทำสมาธิแล้วก็ทำสมาธิ แต่ว่าไม่มีความเข้าใจเลยว่าสมาธิคืออะไร ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ผู้ที่สะสมความเป็นผู้ตรงต่อเหตุผลเนี่ยก็เริ่มรู้สึกตัว ยังไม่รู้จักสมาธิเลย และไม่บอกด้วยว่าสมาธิคืออะไร แต่ก็ให้ทำสมาธิแล้วจะมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นการทำสมาธิมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า ทำทำไมคะ ชื่อว่าสมาธิก็ยังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน คำสอนที่ไม่ให้เข้าใจแต่ให้ทำ ไม่มีในพระไตรปิฎก ไม่มีในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เพราะเหตุว่านะคะ สมาธิมีจริงแน่นอน เป็นธรรมะเมื่อมีจริง แล้วไม่ใช่เราด้วย แล้วคืออะไร สมาธิเป็นความโกรธหรือเปล่า เห็นไหมคะ ก็ไม่รู้เลย เป็นความชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ สมาธิมีจริงนะคะ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงนามธรรมกับรูปธรรม พอจะทราบความต่างใช่ไหมคะ รูปธรรมเป็นสิ่งที่มีแต่ไม่ใช่สภาพรู้ แข็งเนี่ยค่ะ ไม่รู้อะไร ชอบไม่ได้ เป็นสมาธิก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ เป็นรูปธรรม ไม่รู้อะไรเลย แต่สภาพรู้เนี่ยค่ะ เรายังไม่ได้รู้เลยว่าที่เราพูดว่าสภาพรู้เนี่ย แท้ที่จริงแล้วมีความละเอียดหลากหลายมากมายแค่ไหน เพราะเหตุว่าสภาพรู้มีแน่นอน ไม่อย่างนั้นจะไม่เห็นว่าในห้องนี้มีอะไรบ้าง ที่เห็นนั่นคือรู้โดยเห็น สิ่งที่มีจริงๆที่ปรากฏ รู้โดยได้ยินเสียงที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นสภาพรู้เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ สิ่งที่กำลังปรากฏ ฟังแค่นี้ก็ต้องไตร่ตรองใช่ไหมคะ ว่ามีธาตุรู้มีสภาพรู้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ ถูกต้องไหมคะ อยากทราบคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไหมคะ สิ่งที่ถูกรู้คืออารมณะ คนไทยใช้คำว่าอารมณ์ แต่ไม่ได้เข้าใจเลยว่าอารมณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกจิตรู้ แข็งรู้อะไรไหมคะ ไม่รู้ แต่มีสภาพรู้แข็ง เพราะฉะนั้นสภาพรู้แข็งไม่ใช่แข็ง แต่มีจริงๆ เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ ขณะนั้นนะคะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีสภาพรู้อื่น ซึ่งเป็นปัจจัยทำให้มีการรู้แข็งเกิดขึ้น ยิ่งฟังยิ่งยาก นี่คือคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะให้รู้ว่าแม้แต่เพียงขณะที่รู้แข็ง คนธรรมดาไม่รู้อะไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงความจริงว่าแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เรา รวมทั้งสภาพธรรมะที่ตั้งมั่นในแข็ง ธาตุรู้ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานคือจิตจึงรู้แข็งนั้นได้ เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่ตั้งมั่นในแข็ง และรู้ในขณะนั้นโดยตั้งมั่นนะคะ เป็นสภาพธรรมะที่ใช้คำว่าเอกคตา มีอารมณ์หนึ่ง หมายความว่าตั้งมั่นในอารมณ์หนึ่ง ทำให้จิตซึ่งเป็นสภาพรู้เนี่ยเกิดขึ้นรู้เฉพาะหนึ่ง เช่นเห็นรู้เพียงสิ่งที่ปรากฏไม่ใช่รู้เสียง ได้ยินรู้เสียงไม่ใช่รู้กลิ่น พอที่จะตามไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสภาพรู้เนี่ยค่ะที่เป็นใหญ่เป็นประธานเนี่ยใช้คำว่าจิต จิตตะ นะคะ แต่จิตเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีธรรมะที่เป็นปัจจัยอาศัยการปรุงแต่งให้เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสภาพรู้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นสภาพรู้เนี่ยมีสองอย่าง คือจิตเป็นใหญ่เป็นประธาน เฉพาะรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏนะคะ และก็อาศัยสภาพรู้ที่ปรุงแต่งซึ่งใช้คำว่าเจตสิก เป็นสภาพรู้ซึ่งเกิดพร้อมจิต ดับพร้อมจิต รู้สิ่งเดียวกับจิตเพราะเป็นสภาพรู้ด้วย แต่ไม่ใช่จิต เพราะว่ามีลักษณะแตกต่างหลากหลายเป็นถึง52ประเภท โกรธมีไหมคะ ถ้าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏให้รู้ โกรธไม่ได้ แต่โกรธสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏ หรือว่าไม่ชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏ ชอบงูไหมคะ ไม่ชอบมีจริงๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสภาพที่ไม่ชอบไม่ใช่จิต แต่เห็นสิ่งที่นึกว่าเป็นงู เข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นงู ความไม่ชอบก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสภาพรู้มีสองอย่างอาศัยกันและกันเกิดขึ้นนะคะ คือจิตและเจตสิก เนี่ยค่ะที่จะรู้ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา จนกว่าจะรู้ว่าเจตสิกหนึ่งนั้นคือสมาธิหรือเอกคตาเจตสิก ซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยใครก็บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่คำที่ใครจะอ้างนะคะ หรือค้าน แต่ว่า เมื่อพระองค์ตรัสแล้วทรงแสดงความจริงถึงที่สุดว่าขณะนั้นนะคะสภาพธรรมะที่ตั้งมั่นในอารมณ์มี แต่ไม่ใช่จิต แต่เกิดกับจิตทุกขณะทำให้จิตแต่ละหนึ่งขณะรู้สิ่งที่ปรากฏเพียงทีละหนึ่ง จนกระทั่งตั้งมั่นบ่อยๆในอารมณ์เดียว ลักษณะของความตั้งมั่นปรากฏ มากจึงใช้คำว่าสมาธิ พอจะรู้จักธรรมะไหมคะ
พอทราบ
สมาธิมีต้องเป็นธรรมะมีจริงนะคะแต่ไม่ใช่เราแต่เป็นสภาพรู้ซึ่งเกิดกับจิตทุกประเภทและตั้งมั่นในสิ่งที่ปรากฏทีละหนึ่งทำให้จิตสามารถรู้เฉพาะสิ่งที่ปรากฏเพียงสิ่งเดียวทีละหนึ่งทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำสมาธิได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็เริ่มเข้าใจนะคะทีละเล็กทีละน้อยยังมีอีกมากใน45พรรษาที่ทรงแสดงทุกคำค่ะต้องค่อยๆเข้าใจขึ้นจึงจะเป็นผู้ที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพึ่งอย่างไรพึ่งให้เกิดความเห็นที่ถูกต้องในสิ่งที่มีตั้งแต่เกิดจนตายซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเพราะฉะนั้นไม่ใช่พึ่งอย่างอื่นนะคะพึ่งให้เกิดความเห็นที่ถูกต้องความเข้าใจที่ถูกต้องซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสรู้แต่คนอื่นเมื่อไม่ได้ตรัสรู้ก็ไม่สามารถที่จะกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงให้คนอื่นได้รู้ด้วย
เข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นกับคำว่าชาวพุทธนะครับ คำถามนะครับก็คือ เป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะหรือเป็นชาวพุทธเพราะได้ฟังธรรมะแล้วเข้าใจครับ เป็นชาวพุทธ นะครับความเป็นชาวพุทธนี่ครับเป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะหรือฟังธรรมะเข้าใจแล้วจึงเป็นชาวพุทธครับ
ก็สำหรับความเข้าใจนะคะอุทุมพรก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวพุทธก่อนที่จะได้ฟังธรรมะค่ะ
ถ้าเกิดมานะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นพุทธแล้วเราก็ อยู่ในทะเบียนบ้านก็ลงว่าศาสนาพุทธอย่างเนี้ยเป็นชาวพุทธไหม พุทธคืออะไรฮะพุทธ
น่าจะเป็นค่ะ
ชาวพุทธจริงๆไหมนะฮะเอาความพุทธเป็นพุทธโดยสภาวะ นะโดยสภาพจริงๆไหม พุทธะเนี่ยคืออะไรฮะอาจารย์คำปัด
ครับพุทธะก็คือผู้ที่มีปัญญาผู้ที่ตรัสรู้สิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริงนะครับพุทธะในที่นี้นะครับมุ่งหมายถึงพุทธะสูงสุดก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย